สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่หรือว่าเก่าครับ สวัสดีทุกท่านครับ เดี๋ยวบ้านวนไปครับวันนี้ ฝนตกแรงครับตกเพิ่งหยุดครับ กำลังพากัน ซ่อมรถครับปรับปรุงรถครับตรงไหนดีไม่ดีครับ รอลุยงานหน้าหนาวกันยาวๆครับ ฝนตกเพิ่งหยุดครับเพิ่งทำอะไรกันได้ครับ ใบขับขี่ใบ เอ ดี อาร์ ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมลุยแล้วครับ ตกหน้าแรงมาเนี่ย ลุยกันยาวๆจนถึงหน้าฝนอีกรอบนึงนะครับ สไตล์ของรถยางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าฝนหยุดกันครับ แต่ก็ไม่ถึงว่าครับหยุดกันนะครับก็ยังวิ่งกันอยู่ จะหน้างานไหนเขาทำงานได้ก็เออก็มีวิ่งกันอยู่ครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมและเข้ามากดติดตามครับสวัสดีครับ